สวัสดีค่ะ เป็นแม่ของเด็กหญิงสุธาทิพย์ พิมพ์สิงห์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดแหลมแคนะคะ หน้าที่ของแม่นะคะ รับน้องกลับมาจากที่โรงเรียนนะคะทำกับข้าวทำงานบ้านนะคะ น้องได้เข้าร่วมกิจกรรม พฤติกรรมของน้องนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะคะ น้องอยู่บ้านก็จะมีหน้าที่ 1. ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ 2. กวาดบ้านและก็กรอกน้ำนะคะ แล้วก็จะมีช่วยคุณแม่ทำกับข้าวเตรียมอาหารด้วยนะคะ แต่ก่อนน้องนะคะเป็นเด็กที่ค่อนข้างติดโทรศัพท์ติดเกมนะคะ หลังจากที่มีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ น้องรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองมากขึ้นนะคะ น้องตื่นนอนทุกเช้านะคะ น้องจะเก็บพับผ้าที่นอนห้องของตัวเองอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ตู้เสื้อผ้าของน้องนะคะ จากแต่ก่อนที่ไม่เป็นระเบียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงรวมกันนะคะ แต่เดี๋ยวนี้หลังจากเข้าโครงการนะ น้องอะจัดเสื้อผ้าเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น จากตู้ที่เคยรกๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ แม่เข้ามาเปิดดูแม่ยังประทับใจนะคะ ขอบคุณโรงเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ